เมื่อเรากระทำมากๆ จะมีญาณห้าประการ ญาณห้าประการนี้เป็นญาณของสมาธินะ เป็นญาณของสมถะ ยังไม่ใช่ญาณของวิปัสสนาที่พูดนั้น แต่เป็นญาณของสมาธิ ญาณของสมถะ ห้าอันเนี่ย จะปรากฏให้เรารู้เฉพาะตัว ถ้าตัวนี้ปรากฏแล้วหมดที่จะต้องไปถามกัน รู้จักว่าถูกต้องแน่นอน ปัจจตัญเยวะญาณังอุปชติ ญาณห้าอย่างจะเกิดขึ้นเฉพาะตน ญาณห้าอย่างเป็นไฉน เมื่อทำไปแล้วมันจะพบอันหนึ่ง เมื่อจิตสงบเป็นสมาธิที่ถูกต้อง คือความสุขขึ้นมาก่อน สมาธินี้จะมีความสุข ก่อนที่จะถึงสมาธินี้จิตจะเป็นสุข เมื่อเป็นสุขแล้วผลของความสุขนั้นจะส่งไปเป็นสมาธิ เมื่อเป็นสมาธิแล้วจะออกผลย้อนขึ้นมาเป็นสุขเพิ่มขึ้นมาอีก จึงบอกว่าปัจจุปันนะสุขโขนะจะสุขวิปากโก โหติ จะมีความสุขในปัจจุบันซะก่อน เมื่อจิตเริ่มจะสงบกายนี้จะรำงับจิตจะมีความสุขทันที เรียกว่าปัสสัทธิสุขสมาธิมันต่อกันไป ปัสสัทธิตัวนี้เป็นภาษาบาลี ถ้าพูดภาษาบ้านเราแปลว่า กายสงบ